คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันเสาร์นะครับที่ 7 ตุลาคมนะครับพศ 2566 กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูด เน้นรูด0กับ2นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ0ก็จะมี 01 นะครับ 03 05 แล้วก็ 07 สำหรับ 2 ก็จะมี 02 21 32 แล้วก็ 82 สำหรับ 3 ตัวเด่นก็จะมี 402 203 327 723 480 248 842 สำหรับเบิ้ลก็ระวังด้วยนะครับ วันเสาร์จะมี 0066 00 22 33 44 นะครับสำหรับสายเบิ้ลกัน 4 คู่นะครับสำหรับแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินคิมพารวยก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ